ให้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  ให้ให้ให้ไม่ใช่ไหนสนุกไหมครับ สนุกครับ แต่คนอยู่กรุงเทพสนุกไหมครับ อยู่กรุงเทพรอถ่ายพี่ฟอร์ไม่ไปหาโยเกิร์ตสนุกไหมครับ ได้เจอพี่ฟอร์พี่มิ้งกับเจดาเป็นไงบ้าง ก็สนุกทุกคนเรื่อยๆขึ้นอย่างที่รู้ว่าหนูแบบไม่ค่อยคุยกับพี่ฟอยแล้วใช่ไหมเพราะว่าหนูเขิน <laughs> พูดเลยว่าหนูยังเขินจนทุกวันนี้ ก็เลยแบบไม่คุยกันเท่าไหร่ก็แบบทักพี่ฟอร์นิดนึงแบบเออนี่นั่นแล้วก็แบบเล็กๆน้อยๆ feel แบบ feel คุยกับไอดอลที่เราชื่นชอบ แล้วก็จบแล้วพี่ฟอร์ก็บินไปกรุงเทพ แล้วก็กับพี่มิ้งกับเจดาก็เรื่อยๆสนุกดีคุยกับพี่มิ้งก็สนุกทุกคนชอบคุยกับพี่มิ้งกับเจดาด้วยความที่แบบ ยังไงเดีย รู้สึกเพราะเราอาจจะสนิทกันตอนมาซึรีด้วยก็เลยคุยง่าย กับเจดาเราก็จะกวนๆกันไปกวนๆกันมา ก็สนุกดี น้องน่ารักนะ น้องแบบ น่ารัก พี่มิงด้วยพี่มิงก็น่ารักน่ารักทุกคนเลย ให้ของขวัญพี่ฟอพี่มิงยังไม่หนูไม่ได้เอาไปอะจริงๆเอาไปให้แค่ของพี่มิงกับพี่กับเจดา ใช่เพราะว่าไม่เจอพี่ฟอแบบตอนแรกไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะเจอพี่ฟอคือหนูไม่เคยไปเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตก็เลยไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะเราจะมีเวลาได้แบบได้เจอเขาไหมหรือแบบจะพักคนละห้องเพราะบางทีมันก็เป็นห้องพักเล็กๆแบบแยกกันอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ได้เจอพี่ฟอตอนที่แต่งตัวยูกาตะเพราะจริงๆพวกหนูอ่ะไม่รู้ BNK ไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองจะได้ใส่ชุดยูกาตะทุกคนจนวันที่ไปถึงเชียงใหม่แล้วจนพี่อาบอกว่าแบบมีชุดเหลือนะให้ BNK ใส่ได้เพราะตอนแรกเขาบอกว่าไม่มีชุดให้เราก็เลยตอนแรกนึกว่าจะต้องใส่ชุดแบบชุดไปเวทปกติใช่จริงๆหนูก็เตรียมชุดไปเวทปกติไปแบบน่ารักน่ารักอะมีแบบชุดนักเรียนญี่ปุ่นแล้วก็มีแบบชุดที่แบบดูเชียงใหม่หน่อยๆอะไรอย่างงี้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าเขาให้ใส่ยูกาตะ ก็ได้เจอพี่ฟอตอนเปลี่ยนชุดยูกาตะแค่นั้นคือหนูกับพี่มิงคุยกันว่าแบบว่าเราปกติถ้าเราเจอกันตามงานเราจะทำถ้ามีถ่ายรูปรวมเราทำหัวใจคู่กันตั้งแต่ Circle Jam ไม่รู้ทุกคนจำได้ไหมหรือทุกคนเคยเห็นไหมแบบว่าตอน Circle Jam คิวเราก็ทำหัวใจคู่กันตอนไหนอีกไม่รู้ ตอนมีอีกมีตอนทำหัวใจคู่กันอีกจะชอบทำหัวใจคู่กันหลายๆงานแล้ววันนี้ก็คุยกันเอ้ยพี่มิงเรามาทำหัวใจคู่กันอีกพี่มิงก็ได้ได้มาเลยมาเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็ทำหัวใจคู่กัน ฮิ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  โยมิเห็นดีเห็นงามคืออะไรคืออะไรแต่เราเป็นคามิงนะแต่คุณชิปโยมิงเหรอแต่เราเป็นคามิงอะเราแซวด้วยเราแอบไปแซวมา <laughs> แต่ไม่บอกเราว่าแซวอะไร พี่นิวน่ารักไหมพี่นิวน่ารักที่สุดในสามโลกจริงๆนะ จริงๆรักพี่นิวสุดๆบอกแม่แล้วด้วยบอกกับแม่เขาอะไรกลับบ้านมาแบบแม่พี่นิวน่ารักมาก คือหนูอะเคยคุยกับพี่นิวบ่อยๆช่วงเล่นเกมไอ้โปเกมอนอยู่ไหนใช่ไหมคะก็รู้สึกพี่นิวเป็นคนคุยง่ายแล้วก็แบบว่า คุยง่ายตลกอะไรเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้คุยกันเยอะขนาดนั้นก็คือแค่เล่นเกมคุยกันตามแบบตอนที่แบบซ้อมหรืออะไรต่างๆใช่ป่ะแต่แบบรอบเนี้ยได้คุยกับพี่นิวเยอะมากเพราะด้วยความที่หนูนั่งกับข้างๆพี่นิวแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยได้คุยกับพี่นิวเยอะตอนนั่ง เครื่องบินข้างขาไปขากลับก็นั่งกับพี่นิว พี่นิวตลกมากทุกคน ตลกจริง แบบไม่คิดว่าพี่นิวจะเป็นคนตลกขนาดเนี้ย ทุกคนจะเล่าเรื่องความรู้ใจของพี่เชอ ก็คือตอนขาไปอ่ะทุกคนไม่รู้แฟนคลับรู้ไหมว่าหนูชอบนั่งติดหน้าต่างมากๆน่าจะรู้แหละพี่แพมก็เคยบอกว่าแบบว่าจะชอบ คือเหมือนจองที่นั่งข้างหน้าต่างหรือไม่ก็นั่งข้างหน้าต่างอะไรใช่ปะแล้วตอนไปเหมือนหนูอ่ะโดนแยกไปนั่งคนเดียว คือมันจะมี priority seat ใช่ไหมคะ แล้วก็ member ทั้งหมด 6 คน แล้วก็พี่ AR 1คนใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็น 3 3 พอดี แล้วก็อีก 1 ก็คือแยกออกมาใช่ปะแล้วตอนขาไปอ่ะหนูโดนแยกออกมา พี่เชอร์ก็เลยบอกว่าให้สลับกับพี่ AR จะได้แบบว่าแบบไม่ต้องนั่งแยกกันอะไรอย่างงี้ เพราะว่าถ้านั่งคนเดียวก็ น่ากลัวอยู่ ไม่ใช่น่ากลัวอยู่เขาอะไร ก็นั่งรวมกันดีกว่าอะไรอย่างงี้ ก็เลยสลับกับพี่ AR ก็เลยได้นั่งติดหน้าต่าง แต่ตอนขากลับอ่ะหนูแบบว่าเออไม่ซีว่าจะต้องนั่งติดหน้าต่างหรือเปล่า เพราะว่าคือหนูอ่ะจะไปเข้าห้องน้ำบนเครื่องบินก่อน ก็เลยเอองั้นให้พี่เชอร์กับพี่นิวอ่ะเข้าไปก่อนดีกว่า จะได้แบบว่าไม่ต้องเบียดตอนเข้าไปนั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็โอเคแบบเออพี่เชอร์พี่นิวเข้าได้เลยนะคะแบบเดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนอะไรเงี้ยแล้วพี่เชอร์ก็แบบว่าอ้าวแล้วเธอไม่นั่งริมหน้าต่างเหรออะไรอย่างงี้หนูก็แบบ อู้พี่เชอร์จำด้วยได้ด้วยว่าเราแบบเราอยากนั่งริมหน้าต่างอะไรอย่างงี้เพราะหนูก็ไม่ได้พูดเป็นจิกจ๋าว่าแบบเฮ้ยโยเกิร์ตจะนั่งริมหน้าต่างนะคะโยเกิร์ตอยากนั่งริมหน้าต่างอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้ขนาดนั้น แต่พี่เชอร์ก็แบบเออแล้วเธอไม่นั่งริมหน้าต่างเหรอหนูก็เลยแบบ นั่งได้ใช่ไหมคะอะไรอย่างงี้ก็ได้นั่งริมหน้าต่างทั้งขาไปและขากลับเลย ฮิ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 ใช่น่ารักจังใช่คือหนูไม่คิดว่าเขาจะฟังหรือแบบไอ้นั่นแบบรู้ว่าเอ้ยเราอยากนั่งหรืออะไรต่างๆ เมื่อวานที่นั่งตอนขากลับใช่ไหมแบบคือมันรู้สึกเหนื่อยอะไรหลายอย่างด้วยแหละทั้งแบบเหนื่อยแล้วก็มีความสุขปนๆกันอะแบบ เออแบบอุ้ยเราจะกลับไปกรุงเทพแล้วอะไรเงี้ยเพราะบางคนก็คืออยู่เชียงใหม่แฟนคลับหลายๆคนมากที่หนูแบบเออเพิ่งเจอครั้งแรกบางคนก็แบบตามมาตั้งแต่เดบิวต์หรือ First Rabbit หรืออะไรต่างๆอะแต่ก็เพิ่งเจอกันเพราะว่าเขาไม่สะดวกบินไปกรุงเทพอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหนูก็แบบ อุ้ยแล้วเราแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้เจอเขาไม่รู้เราจะได้เจอเขาอีกไหมอะไรเงี้ยแบบเพราะว่าเดินระยะทางมันก็คือมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกพอมองเวลาเราบินขึ้นไปแล้วเรามองพื้นดินข้างล่างอ่ะมันจะแบบทุกอย่างจะเล็กไปหมดอ่ะ พูดแล้วมัน touch ใจเห็นไหมดูแบบอาจจะดูเป็นคน emo นิดนึงนะทุกคนแต่แบบ <laughs> มันรู้สึกอย่างนั้นก็เลยเล่าให้ฟังดีใจมากค่ะได้เจอน้องโยที่เชียงใหม่ครั้งแรกอุ้ยดีใจที่ได้เจอเหมือนกันนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ไว้เจอกันอีกนะคะ ฮัตชู ค่ะ โอเค นี่ยังไม่เคย high touch กับโยเกิร์ตเลยเพราะว่าเคยแต่จับมือใช่ไหม มา high touch สิ มาสิมาสิแต่จะได้ high touch อีกไหมนะสิเพราะมันไม่มีโรดโชว์แล้วนะหมายถึงว่าสัญญานะไม่มีโรดโชว์แล้ว มีอีกทีก็โรดโชว์ อัลบั้มหรือเปล่าจะได้ไปไหมก็ไม่รู้ bye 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 นี่ bye bye
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว อะพี่มนุษย์ต่างดาวเหรอ ใช่